นี่พี่น้อง
ตะไคร้มาแล้วนะตะไคร้นะครับใส่กะลามานะฮะ ก็เป็นข้าวซอยเนื้อพิเศษ เนื้อนะครับนี่โอ้โหพิเศษนะครับ80 บาทนะครับข้าวซอยเนื้อ เยอะอยู่นะครับ นี่เป็นน้ำเงี้ยวนะครับ น้ำเงี้ยวพิเศษ60 บาท ส่วนนี้ส้มตำนะครับ ใส่กะลาทั้งหมดเลยนะเห็นไหม นี่เป็นหมูสะเต๊ะนะครับโอ้โห นะ ใส่มาในกะลาน่ากินมากหอมๆ น่ารัก เนี่ยครับเป็นร้านที่แบบโอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับเป็นร้านที่มีกะลาเยอะนะครับแล้วเขาใช้ไอ้ตัวเปลือกมะพร้าวมาทำเป็นหมวกด้วยด้านหลังเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูแต่นี่นะอาหารก็จะมีเนี่ยครับข้าวซอย
สามถ้วยนะแม่โขน
แล้วก็มีเนี่ยปลาดูข้าวซอยนะครับเอ้ยอันนี้น้ำเงี้ยวนะครับก็มีส้มตำปลาร้านะครับแล้วก็เนี่ยแพ็กเกจเขาจะน่ารักแล้วก็นี่เป็นข้าวซอยเนื้อเห็นไหมฮะอันนี้แบบพิเศษ แล้วก็จะมีหมูสะเต๊ะนี่ก็จะใส่มาน่ารักน่ารัก ใส่อะไรแยกแบบใช้กะลาหมดเลยนะครับเนี่ยขนาดน้ำตะไคร้เนี่ยเป็นกะลาเลยนะ และสุดท้ายเนี่ย ไส้อั่วโอ้ ใส่กะลาน่ารักน่ารักยังไงแล้วก็ อร่อยไม่อร่อยเขาบอกมีสาขาเนี่ยเป็นสาขาเดียวนะครับอยู่ตรง จอมทองก่อนที่จะเลี้ยวขวาขึ้นไปดอยอินทนนท์นะครับจะถึงร้านนี้ก่อนอยู่ด้านขวาหรือใครกลับจากอินทนนท์เข้าเมืองจะอยู่ซ้ายมือนิดเดียวครับยังไงลองมาชิมดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทานก่อนครับอ้าว กิน อิ่มนะครับตอนนี้ก็กินมาค่อนข้างเยอะมากเลยครับอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ร้านนี้นะครับอยู่อย่าลืมนะครับร้านกะโหล้งนะครับเดี๋ยวน่าจะแปลว่ากะลานะครับแล้วก็รสชาติถูกปากมากครับแล้วก็ที่สำคัญถูกด้วยครับ40 50พิเศษ60 บาทไปกันต่อที่ ตะตอนยอนนะครับแคมป์ตะตอนยอนไป